สวัสดีค่ะ มาดูการเพาะผักของอีฉันนะคะ ใส่ถุงแบบนี้เลยสะดวกสบายโยกย้ายไปไหนก็ง่าย นี่ค่ะโผล่ขึ้นมาแล้วด้วย มะระจีนนะคะ นี่ ปีนี้ได้กินมะระแล้วดูกระถางนี้โผล่ขึ้นมาแล้วสองต้น แล้วก็ยังมีเห็นแวบๆจะโผล่ตามขึ้นมาอีก โอ้ยเริดเริด เวลาตรงไหนแดดก็หิ้วไป หาแดดสะดวกนี่ นี่คือผักปลังนะคะ นี่ผักปลัง โผล่ขึ้นมาสี่ต้นเพิ่งจะแกะออกจากถุง เริดค่ะวิธีนี้ เพาะใส่กระถางเล็กๆ จับยัดใส่ถุง มัดปาก เรียบร้อย เผื่อจะเป็นไอเดียนะคะสำหรับคนที่อยู่เมืองหนาวเหมือนกัน